ค่ะ วันนี้แป้งจะมารีวิว ของที่ซื้อมาจากห้างเดอะมอลล์ที่โคราชนะ แล้วก็ซื้ออยู่ในถุงนี้นะ ถุงนี้เราก็ซื้อมาจากห้างเดอะมอลล์นะ คือทั้งหมดเนี้ยเราซื้อมาจากห้างเดอะมอลล์หมดเลย เดี๋ยวก็ไปแกะมาดูกันเลย อันแรกจะเป็นตลับใส่ยา คือเราซื้อมาใส่วิตามินซีนะ น่ารักมาก ลายน่ารักมาก นะ อันนี้เราซื้อมา 45 บาท ใช่ใช่45 บาท แม่จ๋านี้ซื้อมา 45 ใช่ไหม ได้ ค่ะ ซื้อมา 45 บาทค่ะ น่ารักมาก นะ เนี่ยเขาเขียนว่า Miss in Safe Box นะ น่ารักมากๆเลยนะ นี่ชิ้นแรกนะ เดี๋ยวไปดูชิ้นที่สองกันต่อเลย ชิ้นต่อไปจะเป็นหวีของสนุปปี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็ไอตรงตุ่มฟ้าๆค่ะ จะเป็นหวีที่ก็จะนวดหัวนะคะ นุ่มมากๆเลยค่ะ นุ่มมากค่ะ คือใช้ดีมาก อันนี้เราซื้อมา 55 บาทนะ 55 บาทนะ ชิ้นที่สองค่ะวิกลิ่นหอมมากอ่ะ กลิ่นหอมมากค่ะ เนื้อ50 บาทนะคะ อันที่สามจะเป็นตุ๊กตาโฟม นี่ค่ะจะเป็นตุ๊กตาโฟมประมาณนี้ นุ่มมากเราชอบมันมาก มันเป็นของ 2B นะ นี่พวงกุญแจสามารถให้ได้เฮ้ยตรงนี้มันเหมือนสกุชชี่เลยอะเนี่ย อันเนี้ย ไอ้นี่ของมันอะเหมือนสกุชชี่เลยอะ น่ารักมาก มันเป็นของ 2B นี่แท็กนะ น่ารักมาก นะน่ารักมากๆเลยเอซื้อมาตัวละ 35 บาทนะ อันสุดท้ายจะเป็นถุงผ้าค่ะ ก็สามารถขยุ่มได้นะคะ อุ๊ย ขออภัยค่ะ ก็สามารถขยุ่มได้นะอย่างเงี้ย เนี่ย ขยุ่มได้น่ารักมาก สายถือห้อยสะพายไปไหนก็ได้ไปมา น่ารักมากนะ ก็อันนี้เราซื้อมาใบละ 120 บาทนะ 120 บาทนะคะ ก็คือรวมทั้งหมดนี้ก็ น่าจะประมาณไม่เกิน 200ค่ะ นี่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนกับของที่ซื้อมาจากห้างต่างๆนะ บ๊ายบาย